ต้อนรับขวัญ
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
ยินดีที่ได้มาหูจักมักคีกันนะครับ
ครับผม
ผูกคอต่อแขนกันให้มีความสุขความเจริญนั่นแหละนะครับ
เจ้ามาซอยเหลือเหลือทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอขึ้นหาเจ้าลอยเท่าพันเท่าเพื่ออายุมันขวัญยืนและอยู่ดีมีแห่งสุขภาพครอบครัว ก็มีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่แล้วก็มีแต่เงินในน้องทองไหลมา คิดสิ่งเลิกก็ขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
เอาเลย
นะครับก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับจำปาดงเนาะ ผู้ใหญ่เหมานะครับ กำลังผูกคอต่อแขนนะครับ คุณภาวินี
ดีคนเอา เออ นาง สักเขียนเอา เย็น ให้เป็นเจ้าคนงานคนกิจการในหน้าที่การงานก็ขอให้ร่ำให้รวย เฮงเฮงเฮงในปีใหม่เด้อ
สาธุ สุขภาพแข็งแรงปีใหม่แล้ว
โอ้ยฝ่ายก็สุด
เออ ฝ่ายนี้สูตรมาแล้ว พ่อ
มีเขาบอกไม่แดงหรอก ปล่อยน้ำบนเถ่าคือเว้น ไปบ้านทางปลอดภัยร่ำรวย
นี่ฮะก็จะเป็น พิธีการผูกข้อต่อแขนเรียกขวัญนะครับให้กำลังใจนะครับ ก็เป็นพิธีการที่ ชาวบ้าน เฮ็ดมาตั้งแต่โบราณนะครับ
แม่มาสร้างบ้าน
ไม่มีโอกาสได้ไปหรอก เอาแล้ว
เอาแล้วจักแล้วแม่
มาสั่งเลย
แขนรับขวัญ มาเยี่ยมบ้านจำปาดง จำปาดงยินดีนะครับที่มาเห็นบุญเห็นทานน้ำกันขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ เงินหาเงินก็ให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเด้อ
มามาไปกินข้าวกันนะ
เข้าเข้าเข้า
หลานสาวก็
เนาะนี่ก็ ถือว่าเป็นสายแน่นละได้มารู้จักกันนะ ชาวบ้านเฮา
แม่พามา
ดีใจ ที่ได้เอื้อยแล้วก็หลานสาวพร้อมนะรู้จักกันหลายคนเลย ดีมีแห้งเด้อ
ธุ
สาธุ
ปากแกนเส้นนี่แหละเว้ย
เส้นได้ครับ
อ่า
ป้าตัว
ถ้ามันบ่ดีก็เอาไปนี่ไกลๆรถอันพวกพวกพวกตาเนี่ยมันเจ็บท้องรถ
เออไป ตะวันตกนกเขานอนเด้
<laughs> ดี
อ
แต่มันเจ็บท้องมันบอก
ครับ เอาครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยไปมากอะไปบ้านจำปาได้
มีการมีงานเห็นแบบ
สิ่งที่ยัง นั่นอยู่
ซึ่งญี่ปุ่น
ขอบคุณขอบคุณในบ้านได้เพื่อพาอาศัยก็อยู่ดีไม่แห้งครับอ๋อ ไปไปไปเอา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 
นั่นน่ะ
เอา
เงินไหลมาบ่
สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อแม่เพิ่นได้อาศัยเด้อ
เออ
ให้ร่ำรวยกันอย่าลืมบ้านจำปาหมู่หกคือเก่าเด้อ
เออ
เออมาสร้างมาสามาเอ็ดให้มันรุ่งเรืองคือเก่าแน่
ถ้าเบื่อก็ชวนแม่มาบ้านแม่ ฮะ
อืม ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
บ่คือหลานชายข่อยเนาะ
เรียนหนังสือเก่งๆ
บุญรักษาพระคุ้มครองเจ้านะ
สุขภาพแข็งแรงครับ
เอาคนอันนี้ออกก่อนพี่ เขาไปผูกดิ
บ่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวสร้างภาพให้ครับ <laughs> เดี๋ยวภาพออกมาบ่สวยงามฮะ
จ้า
อ่ะนี่ครับผูกข้อต่อแขนให้พี่ภาวินีเนาะ
จ้า
ลูกเป็นเต้าได้
นี่วันดีวันนี้
จะเป็นลูกเป็นเต้า มีเป็นน้องกันที่นี่ล่ะ มาด้วยกัน
เมื่อ
เอาลูกสาว
หลานด้วยนะ
เออ
หลานแม่ ไล่ไล่มาดำ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
ครับนี่ฮะ
สุขภาพแข็งแรง
พี่ภาวดีแล้วก็น้อง
ร่ำรวยขอให้คุณพ่อ
มิยุกินะครับลูกสาวนะครับชาวบ้านเพิ่นผูกคอต่อแขนให้
บ้านป่าเลยเด้ อคือเก่าหั่นล่ะเป็นพี่เป็นน้องเดียวไป
แล้วเห็นก่อนว่ะ
น้อง
เรื่องอะไรเอา
ร่องใดร่องปีอยู่แล้ว
จ้า กูให้หลานสาว
ว่าได้ดีกัน
อันได้ภาพภาพหมอลำมากหมอลำกันนะเจอเกินร้อยเนาะคนพามากเจอเกินร้อย
อันนี้ ถ้ามา นี่ถ้าเมื่อใดได้เปรี้ยวได้ดีมากถ้าบ่ได้ลูกมากที่มาอยู่ดอก
โมโหเด้อไปทางใดมาทางใดไป
เพราะว่ามันลำบากเพราะว่าเขา
ถ้าคนหลงเด้อไปที่เลย
กินแบบอาหาร มันกินจืดๆนะ
คิดถึงบ้านจำปา
แล้วมันก็บ่ได้ เรื่องมากไข่เจียวไข่ทอดแล้วกินได้
วันไหนคิดถึงก็มาหายายแดงเด้อ
แต่ว่าเป็นห่วง
เบื่อญี่ปุ่นก็มาบ้านจำปานี่แหละ ไหลนองทองไหลมา
แม่ขวัญแม่ขวัญ
เต้นเพลงนี้ก่อนเอาเพลง
เออ เนี่ย เออ
เอา
เออ
มีคนร่ำรวย
เออ
สุขภาพ
ร่ำรวยยิ่งใหญ่เงินไหลนองทองไหลมา
จะรวยรถอะไร
เออ ไปนี่บัดซื้อลอตเตอรี่พันละถูกรางวัลที่หนึ่งเอ๊ะเนี่ยเออ
เบิ่งเลขได้อยู่ได้ไหมใบเศร้า
ปกติไม่ได้โจกง่ายๆนี่เนี่ย
สุขภาพแข็งแรง
เออ
จ้าหมอเราไม่ได้บ้านเราฟังอยู่เนาะ
ล้านขึ้นยักขึ้นก็นี้ให้สิว่าหลาย
ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญขอให้เฮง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 บุญรักษาพาคุ้มครอง
กลับนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มันจะป่าร
างวัลบ่ไหวเด้อเป็นน้ำแข็งน้ำแดงเนี่ยค่อย
จัดแบบเรียบง่ายแต่อบอุ่นนะครับ
เอาตะแก่น่ะ
ให้กำลังใจกันนะครับ
ขอคนเบิ่งคนแยงความมีแต่ความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดี ไม่ได้เป็นเจ้าคนนายคนละไปสู่เรื่องฟ้าฟ้าเป็นเรื่องหลัก
ปีละปีหกที่อ่ะพอดี
ครับ
ปีนี้ดีขึ้นตั้งแต่เดือนมกราไอท่านว่าผ่านปีมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
อ๋อปีนี้
ของผู้ใดของลูกสาวบอก
ไอ้
ครับ
ปีมะโรง
ปีมะโรงนี่กับมะโรง
โอ้มะโรงเดียวกันเลยบอก
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่ว่าไอ้ศูนย์เจ็ดนี่ปีสองพัน
มะโรงปีนี้ปีนี้
แม่ถูกมะโรง
ปีเดียวเลยแม่นะ
เพราะว่าเดือนมันวันเดือนปีเกิดตรงปีแล้วเขาเป็นเมืองดวงแม่ทำเอาตัวรอดได้ก็ต้องพ่อ
เราอะไปก็เลย มีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพราะว่าเราเกิดวันที่เจ็ดเลขเจ็ดเป็นเลข
มันบอก
ลืมวาง
รีรีรี
อันนี้ก็รอดตายมาได้หนึ่งเลยได้เทศนาบ้านเกิดคนเนี่ย
เกิดมันเกิดบ่เคยมีใคร
เอาเอาแดง
เอาไม่แดงเออ
แถมตัววันเกิดมาโอ้มีไฟซื้อแดงไฟหามาเนาะ
เอาละเอาเอาเส้นเดียวนี่ก็เส้นเดียวนี่ก็ข้าง เออโจเบาดิ
ร่ำรวยหาเงินหาทองเพื่อเพื่อได้หลายๆเนี่ยนะ ผู้แขนซ้ายขวัญมาผู้แขนขวาขวัญอยู่สูงเมืองไม้เมียหักสูงเมืองรักเมียมอง สูงเพียงตรงเมีย
แม่หมอก็เสกเออกินมะนาวเป็นขั้นรุ่น
ลำลำรวยรวย
เว้าก็มากแล้วลูกหูฟังความเนาะ เออแล้วก็ได้ เดี๋ยวผมแข็งหลาย
เสียงหมอลำเนาะ ว่าไม่แดง
เฮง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 เออ ร้านไทยตัวเนี่ย
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแม่แม่แข็งแรง
เอาครับพอผู้ใหญ่ครับ เป็นยังไงจังมีการผูกคอต่อแขนเนี่ยเป็นยังไงหมายถึงยังไงครับบอกให้ฟังหน่อยฮะ
อันผูกคอต่อแขนเนี่ยเนาะประเพณีของผู้ไทยเฮาเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าก็แขกมา เฮากับผูกแขนอ่าต้อนรับขวัญ
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องกัน ยินดีที่ได้มาหูจักมักจีกันนะครับ
ครับผม
หลายกันผูกคอต่อแขนกันให้มีความสุขความเจริญนั่นแหละนะครับ
โอ้ เป็นการเอิ้นขวัญจังสี่บ่ครับ
แม่นครับแม่น
ให้
เป็นการเอิ้นขวัญ อ่ามา อ่าอยู่บ้านอยู่ซ่องไปจังซี่แหละนะ
โอ้
ก็ดียินดีปรีดาได้มาหูจักกัน
ครับผม
อ่า ผูกแขนเอานะครับว่าผูกแขนก็มีแต่สิ่งดีๆเนาะเฮาเว้าก็มีแต่สิ่งดีๆ
ครับ
อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอ่าเป็นสายแน่น
ครับผม
ได้รู้จักมาจีที่บ้านจำปาดง
ครับผม
ชาวบ้านเฮาก็ยินดีนะครับอ่าก็
ร้านอยู่ญี่ปุ่น
มาหากันนะครับก็ได้ผูกคอต่อแขน
ครับผม อืม
เป็นพี่เป็นน้องกันนั่นแหละครับผม
โอ้เอาโอ้โอ้ครับผม เอาบัตรที่นี่หมายความว่าเป็นการผูกแขนเอาพี่เอาน้องถ้ากับว่าตอนนี้พี่วันนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องแล้ว ชาวบ้านจำปาดง
แม่เป็นลูกกันเป็นลูกหลานฝาก
อ๋อครับ
ได้รู้จักกัน
ต่อไปก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัวบรรยาป่านะครับ
เออฮะ
พอจากกันอ่ะ คือผูกแขนให้
การมาเป็นสาวผู้ไทย
ไปแล้วก็ ให้รำลึกถึงว่าเออบรรยาป่าเอง ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไปแล้วแล้วก็ไปเลยไปรับ
โอ้อยากให้เพิ่นมาอีกอยู่บ่ครับชาวบ้านจำปาเนี่ย
ยินดีต้อนรับเสมอครับ
ยินดีต้อนรับเสมอบ่บ่พี่ใหญ่
ครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้ ครับผม
ก็ต้องมาอีก
คือต้อนรับ
เนาะค่ะพี่ปอมาแล้วก็ต้องมีอีกเทื่อที่สอง
แน่นอนมาแล้วอาถรรพ์เด้
ครับผม
ผู้เลิศ
เพื่อแล้วมันอ่า
ผู้เลิศที่มาบรรยากาศแล้วก็คือมาแล้ว
แขน
คือเจอนะครับ
โอ้
คิดฮอดเลย
ขอบคุณเธอ
อ้าวทีนี้อยากจะถามพี่ภาวนีและแม่แดงคนละข้อ ขอถามพี่วนีหนึ่งข้อครับ หลังจากมาทำบุญหรือหลังจากที่มาอ่าสร้างหอระฆังแล้ว หลังจากที่มาสัมผัสชาวบ้านแล้วเอาแล้วชาวบ้านจำปาดงแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ชาวบ้านอัธยาศัยดีไหมฮะ
แบบตอนที่อยู่พวกคุณน่ะยังบ่เห็นหน้ากันได้ได้ยินได้เสียงแม่นบ่ต่างคนต่างกันบ่เข้าใจกันยังขอเว้าเลยตรงนี้เด้อแต่บัดนี้พอได้เข้ามาว่าอธิบายให้ฟังมันเป็นจังไดจังไดแต่บ่ได้เครียดบ่ได้หยังก็คือเข้าใจย่อใจเขามาใส่ใจเฮาว่า เขาก็บ่ฮู้จักเฮาแต่เฮาเป็นเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เสียใจ เพราะว่าข่าวๆมันมีการอันหลอกลวง เอฟ ซี หยังยูทูบเบอร์หยังก็สร้างแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นมาเห็นได้มาเห็นแล้วอิหยังแล้วก็เสียใจแล้วว่าเฮาเฮ็ดด้วยใจน่ะ
อื
ก็เลยว่า
ม
บ่มีหยังนี่คืออยากตั้งใจอยากเฮ็ดบุญอีหลี
ครับผม
ก็เลยได้มีมื้อนี้ถ้าถ้าบ่มีสองคนนี้ก็คือสิบ่มีมื้อนี้
ครับผม
มันทุกอย่างมันต้องมีอุปสรรคมันบ่มันสิราบรื่นมันเป็นไปบ่ได้มันก็มีอุปสรรคแน่
อืม
อุปสรรคมันบ่ได้มีหยังดอกมันอยู่ที่ตัวเฮาเฮาสิคิดให้เป็นมีอุปสรรคหยังมันก็มีเฮาต้องเฮาตั้งใจสิเฮ็ดแล้วบ่ต้องไปสนใจ
ครับผมเป็นยังไงบรรยากาศภาคอีสาน
ภูมิใจโอ้ย
โอ้ตื้นตันใจภูมิใจเนาะ
หลายอย่างให้
เออ
เพราะว่ามันตื้นตันนะมันบ่ได้ว่าตื่นเต้นเด้มันตื้นตันนะเขาเจ้าดีใจที่มีแต่รอยยิ้มจ้ะมันก็เลยยิ้มมันก็เลยอันนี้
ฮะ
รู้สึกตื้นตันใจเนาะค่ะ
พี่น้องชาวจำปาดงเนี่ยอ่า
ใจดี
ใจดีอัธยาศัยดีเนาะอืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่า อ่า พี่เป็นคนที่ว่ามันภาคกลางเนาะประเภทนี้เพิ่นสิบ่ค่อยรู้
ครับ
ก็เลยพยายามถามพยายามบอก
อืม
แต่ว่ามาอ่าอ่ามื้อนี้เนี่ยเข้าใจแล้ว
ครับ
แต่ละประเภทนี้แต่ละหม่องมันก็จะบ่คือกัน
ประเพณีไทยผู้ไทยเนาะจ๊ะ
ก็เลยพยายามบอกอยู่แล้วพอดีแม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปหนองคายบ่หรือไปไสเพิ่นไป
เมื่อนี่มันที่แรกมันน่าสิว่าผูกแขนมืออื่นน่ะนะผมก็ว่าสิเฮ็ดพาขวัญเจ้าปีนะ
อืม
ให้บ้านประกาศให้บ้านมาอ่า
ครับ
ผูกแขนเอาบุญ
ต่างคนต่างก็บ่รู้เนาะมันก็ก็ชุดลงเอาแม่นง่ายๆเลยล่ะ
ครับผม
ซ้ำใดก็มันก็ดีอยู่ในฝ่ายผูกแขนนี่แหละครับนะ
ครับผม
เวลามันหน่อยนะมันบ่ได้มานั่งปรึกษากันว่าเฮาสิเฮ็ด
อ้าว ครับผม
แบบใด
อ้าวพี่ปอครับ มีโอกาสอยากมาอีกไหมจำปาดงเนี่ย มีโอกาสจะมาอีกไหม
อืมได้ว่าขามันน้อยเดียวถามเพิ่นแน่นอนให้คนนั้น
ว่ายังสิมาอีกอยู่บ่แดงกับมา
โอ้พ่อแดงก็มา โอ้มาคืองานต่อไปคือบ้านบ้านเนี่ยเออโอ้
ได้ก็บอกว่าผูก แขนไว้แล้ว
เอาเอาเอาขอบคุณพี่ปอฮะ
บ่มาแนวใดผูกแขนไว้แล้วเนาะจ๊ะ
เนาะแม่นตัว
เอาทีนี้มาทางแม่แดงบ้างอ้าวแม่แดงอยากจะพูดอะไรสักอย่างไหมเออให้พูดหนึ่งข้อความรู้สึกจากใจ
ว่าไปโลดแม่เอาตามที่แม่อยากเว้า
เยอะ ดีใจหลาย
ครับผม
ที่เฮาเกิดมาอยู่คนประเทศไทยก็ครอบครัวมา
มันได้เฮ็ดบุญร่วมกัน
แม่น
อ๋อ
ภูมิใจที่เรานำนำสิ่งของมาสู่บ้านเฮานะ
ครับผม
ถึงมันจะมีน้อยแต่มันก็ล้นเหลือด้วยน้ำใจของเราภูมิใจที่สุด ที่
ครับผม
คนผู้หนึ่งอยู่คนละบ้านอยู่คนละเมืองเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจที่เอาสิ่งที่มันดีๆมาให้เฮาน่ะนะเฮาก็ต้องแบมือหลักเฮาก็ต้องหักต้องสอบเพิ่นเฮาก็ต้องดีกับเพิ่นเฮ็ดดีกับเพิ่นไปพ้นกินปลามาพี่ก็กินข้าวเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เดียวเป็นอันนี้ล่ะ
อื
ผู้ใหญ่บ้าน
ม
ไอ้น้องลูกป้าทุกคนนี่ก็หักแพงนะ
ครับผม
เป็นพี่เป็นน้องเดี๋ยวเมียให้เป็นเพื่อนเป็นเอื้อนะ
ครับผม
อันว่าขึ้นจะมาบ้านเฮาก็เฮามา
มาได้อยู่แล้ว
ทางนี้ก็ต้อนรับตลอดต้อนรับเสมอ
พาบางเทื่อคนเอาเอาคลิปวิดีโออย่างไปเมื่อหาเขาเห็นประเภทนี้บ้านเฮาเราก็อยากมาจริง
อืม
แต่ถ้า
ถึงจะได้นิดน้อย สิ่งของที่มันมามอบให้เฮาเฮาก็ยังภูมิใจ
เขาพรรษาออกพรรษาที่เขาเจ้าที่ได้เห็น
ก็มีแค่นี้ละความเฮานะมันดีใจหลาย
ครับผม
มีเคยพอแบบนี้
ครับผม
นะ
โอ้ขันมีคนจังพี่ปอจักหน่อยคนคือสิดีเนาะ
ไม่ได้ได้
วัดว่าอารามพระพุทธศาสนา หรืออ่าสาธารณประโยชน์ในสังคมเนี่ยทางคงดีขึ้นนะครับ เอา
ที่เรามาได้แบบนี้เอามาสู่หมู่บ้านนะไม่ได้
ครับผม
อยู่มาไม่ได้
แม่ได้เห็นหรอกที่อาจจะมีอะไรคนอื่นเขาใจไม่อยากมาเห็น
ถึงมันจะน้อยแต่ก็
ถ้าถ้าเป็น
เยอะกว่าน้ำใจ
คือมันจะมีบายสี
ครับผม
เอ่อมีแล้วก็ผู้เฒ่าวัวเขามา
ใหญ่ว่าสิ
เฮาเฮ็ดน้อยๆไปซื้อ
กระทันหันครับกระทัน
อ๋อ
ฉุกเฉินครับ
สุขเสริญ
ฟังว่าผมว่ามืออื่นเหมือนเด้ฟังมามื้อนี้พักผ่อนเออ
อันนี้มันเลย
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ้าวเอาสวัสดีครับผมอ่ะเอาขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณสุภูสุขคนครับกินข้าวได้เลยฮะไปเอามาให้พ่อใหญ่เทิดผูกยังบ่
ผู้ใหญ่ควรเชิญมาทีหลัง
อ่ะ เอาพ่อใหญ่เทิด
พี่ปอ
เออน้องสาวหรือหลานสาวเป็นขึ้นยังมาส่งเพิ่นว่าบอกให้เด้อบอกให้เด้อ
อันอัน
ครับผม
ไปงานสดเออเออสวดมงคลแรง
เอามา
ทีหลังต้องผูกแบงค์หนักๆ
มาทีหลังอยากจะถามขอหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เทิดหมอลำมวนมมาขึ้น
โอ้ม่วนครับม่วนฟังอยู่สนามรถนี่ <laughs> ประมาณตีเกือบตีสองตีสามจะได้ลงไป
โอ้
วางรถนิ่งเนี่ยแล้วก็
ครับผม
จะได้ลงไปเบิ่ง
โอ้
นั่งฟังโอ้ม่วนเลยเนาะ
เออ
เฝ้าล้อรถใหญ่หมา
นอนเฝ้าเมื่อยนั่งเฝ้าเมื่อยรถเลยน้อยๆแล้วก็หวยซื้อจ้างแล้วมานอน
ครับผม
ป้า
โอ้
ได้คล่องแล้วนะ
ผู้ใหญ่เทิดมาผูกที่หลังเอาเส้นใหญ่เลย
โอ้เอาเส้นใหญ่เลยป่ะเออ
พี่น้องก็ได้
แล้วก็แบงค์ใหญ่ ๆนะคะ มาทีหลังค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน ผูกคอต่อแขนเอินขวัญ ผูกคอต่อแขนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ มาพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะแล้วก็ ให้ระลึกถึงสิ่งดีๆนะครับ ที่มีต่อกัน เป็นการ ผูกเอาพี่เอาน้องนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เป็นการผูกเพื่อให้กำลังใจกัน แม้เป็นพิธีที่เรียบง่าย แต่ว่าก็เปรียบไปด้วยความหมายนะครับอ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
ครับก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสีโรวจตินะโมพุทธายะพุทโธพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาตติโมตันโตนะโมตันตังอนุตตโรนะปิโตโมหะภะคะวะปะตังภะคะวะเพียงโอ้
โอ้ แรงมาก
ผมจริงลุงพญาป้องกระถาเอาครับอันนี้มงคลแปดทิศนะครับเนาะเอามีแต่โชคแต่ลาภมาเนี่ยมีแต่แนวดีๆนะครับ แนวพอดีก็กันไว้ให้เบิดบ่ให้มาใกล้เด้อเอื้อยก็คือว่าเป็นเอื้อยเนาะเอื้อยหักเด้อครับ
เป็น
พอเป็นน้องนะครับ
มี มีงานบุญ
เดินทางไปรอดปลอดภัยฮอดเฮือนฮอดซ่านหมดละ
กินข้าวกัน